เข้ามาเลย โอเค แกอยู่นิ่งได้ปะ แกอย่าขยับได้ปะ ไม่จับไม่ทัชไม่ทำอะไรทั้งสิ้นละมีเวลาว่างด้วยเหรอวี เสร็จแล้วค่ะ วันนี้ PR เสร็จแล้วจ้า ก็มีไปนิดหน่อย2รายการ ก็กลับมา รู้สึกแต่งหน้าไม่คุ้มกันเลย <laughs> ไลฟ์เลย คิดถึงจังน้องเมจิ อุ้ยพูดถึงแล้วใคร ไปดูแล้วบ้างคะยกมือขึ้น โชคดีมากที่วันนี้เราไม่ได้ไปโรงเรียน เอ๊ะ เอ๊ะ งงนะ เอ๊ะ มาถึงโชคดีที่ได้มาดูไลฟ์หรอ นี่คือยังไง สรุปอะไรแปลก แปลกตรงที่เรามาไลฟ์เช้าไง แบบทุกทีไม่เคยมาไลฟ์ timing นี้ ในวันนี้ ไม่วันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ไลฟ์เถอะเพราะไม่ตื่น ดูแล้ว ดูแล้ว ดูล้าง ดูล้างเนาะ <laughs> คือ แล้วดูแล้ว มุกจีบพี่แพทใครคิดก็น่าจะคนเขียนบทแหละ หรือตอนพูดก็ อยู่นะ เสียวอยู่นะ มุกในหนัง <laughs> เค้กที่น้องเมจิทำน่ากิน ไปทำตอนไหนนี่ ยังอบไม่เสร็จเลยด้วยซ้ำ ถ้ามีคนเอามุกในหนังมาจีบคิดว่าจะติดปะ ไม่ค่ะ ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ไม่ชอบ รู้สึกไม่ผ่าน ถ้ามาจีบฉันไม่ผ่านหรอกนะมุกแบบนั้น
เฮ้ยคณิ้งมาด้วยเหรอไม่เคยมานานแล้วนะ วันนี้มืดช้าจังกี กรีดทำไมเธอ เธอมีเน็ตแล้วเหรอ ใช่วันนี้ยังไม่มืดเลยดูสิ สนใจมานั่งข้างๆไหมตรงนี้ว่างนะ
ถ้ามีคนเอามุกในหนังมาจีบคิดว่าจะติดปะ ไม่ค่ะ ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ไม่ชอบ รู้สึกไม่ผ่าน
สนใจมานั่งข้างๆไหมตรงนี้ว่างนะ
ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ไม่ชอบ รู้สึกไม่ผ่าน
เคารพหนูขอพบได้ไหมคะ ตอบหน่อยไหมคะตอบหน่อย
อยากลองดูไหมขอแค่เธอลองเปิดใจดูสักทีโปรดมองทางนี้แล้วจะรู้ว่าเธอเคยพลาดอะไรอยากลองดูไหมขอให้ฉันได้ดูแลรักครั้งใหม่จะดีแค่ไหนถ้าได้ลองขยับใจมาใกล้กัน
ทำไมซีนอารมณ์น้องเมจิเยอะจังจริงคือตอนแรกหนูไม่คิดว่าหนูจะร้องไห้เยอะขนาดนั้นก็เป็นแบบเด็กฟูมฟายเลยในหนังคือร้องไห้เยอะมากครึ่งเรื่องแบบมีน้ำประมาณ 70% เมจิสดใสเกินเบอร์ใช่ไหมเมจิไม่เหมือนหนู <laughs> จำบทสดเลยเหรอ ก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าบางซีนก็จำแบบว่าหน้างานเลย เพราะว่าคือแบบเราก็จำมาแล้วแหละ แต่ว่ามีซีนหนึ่งที่หนูจำได้ขึ้นใจ นี่ไม่ถือว่า spoil มั้ง เพราะว่าก็ถ้าคนที่ไม่ได้ดูก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันอยู่ตรงไหน <laughs> คือแบบขอเค้กมินิมอลมินิมอลลิ้นไปเลย <coughs> เอาใหม่ขอเค้กมินิมอลมินิมอลขนาดแบบพูดยากมากเลยมินิมอลมินิมอลแบบแล้วก็ต้องแบบใส่มายมกลงไป ขนาด1 ปอนด์แล้วก็ขอแต่งหน้าเค้กแบบว่า คนที่ได้แล้วต้องเลยอ่ะ นี่คือแบบจำแบบจำจนหลอนไม่ใช่เด็กซาซอส คอสเพย์คืออะไรคอสเพย์ ที่ไม่มีซีนคอสเพย์ชอบเฉยๆชอบเฉยๆอย่างงี้แต่ว่าชุดที่ใส่ก็โลลิต้าก็เวอร์อยู่นะใส่ไปทำเค้กเนี่ย พี่แมงบอกหนูตกใจฉากจริงอันนั้นคือแบบตกใจคือแบบอุทานเลยตอนนั่งดูอยู่ในโรงว่าตืด <laughs> คือแบบไม่คิดว่ามันจะน่ากลัวขนาดนั้น คือตอนแรกเราก็แบบแห่อะไรเงี้ยแต่ในนั้นคือแบบโอ้ว้าวใครที่ไม่ได้ดูนะคะ เข้าไปดูได้ แล้วก็ใครที่ อยากจะรู้ว่าทุกคนได้สังเกตหรือเปล่า คือมันจะมีกิมมิคอันนึงเล็กๆน้อยๆที่พี่มิงอ่าน รู้ไหมว่า มันแบบว่าเป็นแบบตัวที่แบบเข้ากับเรื่องพอดีเลยหนังสือเล่มนั้นที่พี่มิงอ่าน เมจิน่าอยู่ด้วยออกเอ้ยจริงค่ะเมจิออกจะน่ารักแต่ถ้าเป็นหนูหนูก็ไม่อยากอยู่กับเมจิ <laughs> แบบเธอให้เวลาส่วนตัวฉันบ้างนะ ชวนไปงานเปิดตัวหน่อยครับเปิดตัวซิงห้าเหรอคะ มาเลยอยากให้มาเห็นนั่นแหละก็อยากเชิญชวนทุกคนให้ไปนะคะ ตั๋วเครื่องบินแพงเดินไปดีไหมใช่ค่ะใช้คอนเซปต์นี้เดินไปได้นะคะทุกคนเริ่มตั้งแต่วันนี้เก็บผ้าเก็บกระเป๋าเดินไปได้เลย
And action.
เข้าใจไหม
ค่ะเข้าใจแล้ว
อืม
อย่านะแพทแกจะทำอะไรอ่ะ
อืม อ่ะลองทำดูเนี่ยแหละ